Premium Deluxe Motorsport สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ 26 มิถุนายน นะครับท่านผู้ชม นี่นะ ผมแนะนำคันนี้ก่อนเลยท่านผู้ชม วาปิดเปอร์โยกาเซอร์นะครับคันนี้เป็น muscle car muscle car หน้ายกนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะผมก็แนะนำนะสวยงามมาขายที่สัปดาห์นี้ไม่มีขายในเว็บนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ วิ่งเลยวิ่งเลย นี่นะครับ ตกใจหมดเลยนะครับคันนี้นี่เองนะครับคันนี้นี่เองนะ คันที่ผม นำเสนอประจำสัปดาห์นี้นะครับคันนี้มีชื่อว่า วาปิด เปอร์โยกาเซอร์นะครับวาปิดเปอร์โยกาเซอร์เป็นรถ muscle car นะครับ muscle car หน้ายกนะใครสาย muscle นะบอกเลยเป็นรถ rare ที่ไม่มีขายในเว็บนะครับไม่ได้นำกลับเข้ามาขายใหม่นะสาย muscle สายรถเก่าสายคลาสสิกมาจัดได้เลยนะสวยงามมากนะครับแต่งสวยด้วยหน้ายกด้วยนะ ราคาอยู่ที่ 824,380 เหรียญ ประมาณฟอร์ดท่านผู้ชมใครที่ เก็บแนวพวก muscle car แล้วยังไม่มีนะเป็นรถ rare มาเก็บไปเลยนะครับ ต่อมาคันนี้ คันนี้เป็นรถใหม่นะครับคันนี้เป็นรถใหม่ประมาณ ผมมองว่าประมาณ Mazda นะครับคันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อาจจะเป็น Mazda หรือ Nissan ก็ไม่รู้นะครับ เป็นรถใหม่มีขายในเว็บนะครับมีชื่อว่า Anis Minimus Anis Minimus นะครับท่านผู้ชมนะคันนี้นะบอกราคาก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งตกใจนะครับรถใหม่ราคาแบบนี้แหละนะครับ 1,417,000 เหรียญนะครับท่านผู้ชม ก็ล้านกว่านะก็เป็นรถสปอร์ตนะครับเป็นรถสปอร์ตเป็นรถซีดานนะครับคันนี้4ประตูซีดานนะครับใครสนใจมีสตุ้งสตางค์อยากได้รถใหม่ ก็มาจัดไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าคิดว่ายังแพงอะไรก็รอลดราคาก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในเว็บอยู่นะครับ ต่อมาคันนี้ คันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดรถแนวนี้นะครับเป็นแนวแบบสปอร์ต มีชื่อว่า Lampadati Furore GT นะครับ Lampadati Furore GT เป็นรถแบบประมาณ Maserati นะครับเป็นรถสปอร์ตนะแล้วก็เป็นรถ rare ที่ไม่มีขายในเว็บนะครับไม่ได้เอากลับเข้ามาขายในเว็บ นะก็แล้วแต่ชอบนะท่านผู้ชมนะคันนี้ก็เป็นแนวสปอร์ตแหละคันใหญ่ๆด้วยโคร่งๆอะไรอย่างนี้นะผมมีแล้วนะผมซื้อมาเพราะว่า มัน rare นะครับก็เลยซื้อเก็บเอาไว้นะตอนนี้มันก็ยัง rare อยู่นะครับท่านผู้ชมนะเจ๋งดีเหมือนกันนะขับก็เร็วดีแหละนะ ตามนี้แนวแนว <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดนะรถคันนี้ 448,000 เหรียญนะครับสนนราคาของรถคันนี้นะครับนี่ ใครที่ชอบสายนี้นะเป็นรถ rare นะครับเดี๋ยวนี้รถ rare เหลือน้อยแล้วนะครับเนื่องจากเอากลับเข้ามาขายในเว็บ เยอะแล้วนะครับก็รถ rare ก็เหลือน้อยนะใครที่สนใจแนวนี้นะ Maserati นะแล้วก็รถสปอร์ตยังไม่มีก็มาเก็บไปนะครับ นี่นะครับ รถใหม่นะครับรถใหม่ ผมเคยมีรุ่นเนี้ย คันหนึ่งนะที่มันเป็นรุ่นที่เป็นออฟโรดยกสูงอันนี้มาใหม่อีกนะเป็นรถแบบรุ่นสต็อกนะครับมีชื่อว่า d c r a s Walton L 35 Stock นะครับ L 35 Stock นะครับคันนี้นะ รุ่นก่อนมันจะเป็น D-Class Walton L35 เฉยๆนะส่วนรุ่นนี้เป็นสต็อกนะเตี้ยกว่ากันนิดนึงนะครับนะหน้าตาเหมือนกันเลยนะประมาณแบบ เชฟโรเลตอะไรประมาณนี้นะครับคันนี้เป็นรถใหม่ล่าสุดเลยประมาณเชฟโรเลตแต่ว่าผมมองเป็น Mighty X <laughs> ใครมองแบบผมบ้างนะ Mighty X นะสวยงามนะครับใครอยากได้ก็มาจัดไปนะยังมีขายอยู่ในเว็บนะใครที่ยังไม่มีสตุ้งสตางค์ก็รอมาลดราคาก็ได้นะครับแต่ว่าใครอยากได้รถใหม่เลยก็ มาจัดไปได้เลยนะสวยงามซื้อในเว็บเอานะครับในเว็บก็ถูกกว่านิดนึงนะครับนะราคาอยู่ที่ 1,324,220 เหรียญนะครับผมว่าไม่แพงนะสำหรับใครที่อยากได้รถใหม่นะใช้ได้เลยแหละ รถใหม่คันนู้นก็ไม่แพงนะบอกเลย ถ้า อยากลองรถใหม่ๆมาขับแบบแก้เซ็งอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะนี่ ต่อมาคันนี้ เหมือนเอารถแบบ เฟอร์รารี่ไปตีโป่งนะเอาคันเก่าที่เคยมีอยู่ไปตีโป่ง <laughs> ประมาณนี้นะคันนี้มีชื่อว่า ก็ติ LS CM นะครับหรือ LS Car Meet นะ Cheetah Classic นะครับก็ติ LSCM Cheetah Classic นะครับนี่นะ ก็เป็นแนว Ferrari นะครับแนว Ferrari มันเคยมี Cheetah Classic ธรรมดาอยู่นะครับมีขายอยู่เนี่ยมันก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะทรงแบบนี้เลยนะแต่ว่าคันนี้เป็นรถใหม่เข้ามาขายล่าสุดเลยนะครับเข้ามาขายล่าสุดเลยเนี่ยมันแบบว่าประมาณว่าตีโป่งนะตีโป่งออกมานิดหนึ่งนะแล้วก็มีลายมีอะไรอย่างเงี้ยสวยงามนะครับเป็นรถใหม่ที่แบบ น่าใช้นะแต่ว่าเป็นทรงคลาสสิกคันนี้เป็นรถสปอร์ตคลาสสิกนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,960,000 ผมมีเสียงสั่นเลยนะ 2,500 เหรียญ 1,962,500 เหรียญนะครับท่านผู้ชมก็เกือบ2 ล้านราคานี่แบบ โดนอยู่เหมือนกันนะโดนกระเป๋าฉีกอยู่นะครับท่านผู้ชมนะลายบอกเลยถ้าใครไม่ชอบลายเนี้ย ไปเอาออกได้ที่ LS Car Meet นะครับไปถึงก็เอาออกเสียกี่เหรียญไม่รู้7เหรียญ10เหรียญอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับแต่งก็เป็นแนวแบบตีโป่งมานะเครื่องน่าจะลั่นๆอยู่ผมยังไม่ได้ลองเลยคันนี้เอ๊ะผมลองยังผมลองไปแล้วนะก่อนเข้ามาลั่นๆอยู่ท่านผู้ชมบอกเลยน่าสนใจอยู่สำหรับใครที่ชอบรถแบบแนวสปอร์ตคลาสสิกนะแบบสปอร์ตคลาสสิกแบบแต่ง custom เลยตีโป่งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วอยากได้รถใหม่ๆแรงๆก็มาจัดไปนะครับแต่ว่าราคาก็แรงๆอยู่นะครับส่วนใครที่แบบว่ายังไม่มีสตุ้งสตางค์ก็รอลดราคาก็ได้นะยังอยู่ในเว็บอยู่นะครับนะนี่ สัปดาห์นี้นะครับโชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตนะครับนี่นะ5คันนะครับคันนี้ Ford นะครับเป็นรถแรนะ Ford แบบประมาณ muscle car หน้ายกนะครับก็สวยงามคลาสสิกนะครับราคาก็ไม่แพงผมก็แนะนำเลยนะครับผมให้8เลยนะ8เต็ม10เลยนะคันนี้8เต็ม10นี่คือไม่ใช่ความแรงนะความน่าสนใจน่าซื้อนะครับเป็นรถแรด้วยไม่อยู่ในเว็บนะครับนะเปอร์โยกาเซอร์นะ เอาไปถอดหลังคาได้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็คันนี้รถใหม่นะครับคันนี้รถใหม่ ใครสนใจรถใหม่อยาก ขับแบบ แรกๆเลยนะแบบ ใหม่ๆสดๆซิงๆเลยก็จัดได้เลยนะยังมีขายในเว็บนะครับใครที่แบบไม่มีสตุ้งสตางค์ก็ลดราคาก็ได้นะครับก็ล้านกว่านะครับประมาณ Mazda นะหรือนิสสันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ผมให้ 7.5 นะรถใหม่นะแต่เราซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะมันอยู่ในเว็บนะถ้าเกิดว่ามันลดราคาค่อยซื้อก็ได้หรือใครมีตังค์เยอะๆก็จัดเลยนะครับส่วนคันนี้ก็ คันนี้ผมไม่ถนัดนะแล้วแต่ชอบนะครับผมให้7นะประมาณรถสปอร์ตแรงๆนะครับมาซาราติเป็นรถแรงนะคันนี้ไม่มีขายในเว็บนะครับแล้วก็รถใหม่สวยงามคันนี้ผมชอบนะผมให้ 7.5 เลยนะครับนะมีขายในเว็บซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันนะเราลดราคาก็ได้หรือใครอยากได้ขับเร็วๆมีตังก็จัดไปนะหน้าเหมือน Mighty X เลยนะครับ แต่เป็นรถประมาณ เชฟโรเลตนะประมาณนี้ ส่วนคันนี้เนี่ย จิโก้เลยนะจิโก้สปอร์ตคลาสสิกนะใครสนใจนะ1.9 ล้านก็จัดเลยนะครับสัปดาห์นี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ LS คามิกันต่อเลยอ้าวฝนตกนะ <laughs> ฝนตกกับรถเปิดประทุนซะด้วยมา ลุยๆมาลองดู ซื้อ แต่คันนี้ดีนะผมชอบ <laughs> ขับไม่ค่อยดีแต่ว่าสวยแนว เลี้ยวไม่เข้าเลย เดี๋ยว ขี่ม้ามาหรือเปล่า <laughs> ไปขี่ม้าในเลสมานะก็เลยแบบบังคับแบบงงนิดหนึ่งนะครับ อุ้ย ผ่านนะ ก็ขับได้แบบชิวๆสวยๆนะท่านผู้ชมนะคันนี้แบบแนว muscle car นะ muscle car ก็จะยกหน้าได้นะครับก็เจ๋งๆยกหน้าใครเลี้ยงเป็นก็ได้ยาวๆนะครับบอกเลย นะนี่สวยๆนะมันเป็นรถแรท่านผู้ชมใครชอบสายนี้ก็มาเก็บไปนะครับนี่ บังหน้าดูเลยนะเครื่อง เลี้ยวยังไงบังเหลือเกิน แว้วเข้าช่องพอดีซะด้วยนะ มีสีหน่อยนึง ฟ้าเขาให้ นี่นะ <laughs> มารอดมารอด นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นรถแนว เทสลาไฟฟ้านะครับคันนี้แรงนะนิ่มด้วยนะครับแต่ทรงก็เทสลานั่นเลยนะเหมือนจริงมากนะครับมีชื่อว่า คอยไลเดนนะครับคอยไลเดนนะเพิ่งกลับมาเป็นรถไม่แรนะครับเอามาขายในเว็บนะก่อนหน้านี้เป็นรถแรนะครับตอนนี้ก็มีขายในเว็บก็ราคาประมาณ 1.3 ล้าน นะครับราคาประมาณ 1.3 ล้าน นะใครสนใจก็มาจัดไปนะเป็นรถของขวัญแจกฟรี LS Car Meet สัปดาห์นี้นะครับวิธีการนะครับกด M เลือก LS Car Meet นะครับ Price Right Challenge นะครับแล้วก็ Place Top 5 for 3 days in a row นะครับก็คือ แข่งเข้าที่ 1 ถึงที่ 5 ที่ใดก็ได้ไม่เกินที่ 5 นะครับแข่งกับเพื่อนหรือกับใครก็ได้ที่ไม่รู้จักนะ3วันติดนะครับก็รับรถคันนี้ฟรีไปเลยนะครับผมก็แนะนำผู้เล่นนะครับสายโซโล่นะที่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็หาแข่งได้โดยการกดมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกที่แอป Quick Join นะครับกดเลือก Quick Join อย่างนี้นะ นี่นะครับแล้วก็เลือก Series Mode อย่างนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่ Drag Race Drift Race หรือ Race อะไรไปแล้วแต่จะเล่นนะเลือกเอานะครับอันไหนก็ได้ผมแนะนำ Drag Race นะเพราะว่า Drag Race เนี่ยมันแข่งแป๊บเดียวแล้วมันแข่งแค่4คนเองนะได้แน่ๆกดเข้าไปอาจจะมีแค่คน2คนเล่นกับเรานะครับพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะรอสักพักหนึ่งแล้วก็โดนดูดไปนะครับโดนดูดไปนะเราก็ไปแข่งกับเขาได้เลยนะครับ มาดูรถที่น่าสนใจมาอีกแล้ว วามอสใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาบ่อยนะตอนหลัง พีลิปกับวามอสเนี่ย คันนี้มีชื่อว่า D-Class Vamos นะครับคันนี้นะ เป็นแนว เชฟโรเลตอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นรถ muscle car หน้ายกนะครับคันนี้ก็แบบสไตล์คลาสสิก muscle car เลยนะครับรถอเมริกันอะไรประมาณนี้นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 596,000 เหรียญนะครับ 596,000 เหรียญเนี่ย ผมชอบนะจริงๆผมชอบผมสาย muscle นะคันนี้เป็นรถ rare ด้วยท่านผู้ชมนะน่าเก็บเหมือนกันไปแต่งก็ เปลี่ยนเครื่องนะเปลี่ยนเครื่องตรงฝากระโปรงหน้าขึ้นมาก็เจ๋งสวยงามนะคันนี้แต่งสวยแล้วก็ชอบสาย muscle ใครยังไม่มีเนี่ยมาเก็บได้นะครับราคาก็สมราคาอยู่นะเป็นรถ rare ไม่มีขายในเว็บใครสนใจสาย muscle ก็มาเก็บไปนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์2คันนะ นี่นะครับ มอเตอร์ไซค์ประมาณ Harley Davidson นะครับมีชื่อว่า Western Rat Bike นะครับ Western Rat Bike นะครับเป็นรถ rare นะไม่มีขายในเว็บนะครับผมก็แนะนำท่านผู้ชมนะใครที่เป็นสายผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ไม่รู้จะเก็บสะสมอะไรนะครับก็ลองสะสม chopper ดูนะครับ chopper เนี่ยราคาถูกแล้วก็มีขายแล้วก็แต่งสวยราคาอยู่ที่ 48,000 เหรียญ 48,000 เหรียญนะท่านผู้ชมนะโอ้โหแต่งสวยด้วยก็ ใครสนใจเป็นรถ rare ไม่มีขายในเว็บก็มาจัดไปนะครับต่อมาอีกคันหนึ่งแถมไปเลย chopper นะ คันนี้มีชื่อว่า Western Diamond นะครับ Western Diamond นะ คันนี้เป็นแบบ แต่งสวยนะผมมีคันหนึ่งเป็นสีชมพูนะ <laughs> สาย chopper เหมือนคันนู้นเลยนะก็คือแนว Harley Davidson นะครับราคาอยู่ที่ 145,000 เหรียญ 145,000 เหรียญนะก็ยังถือว่าถูกอยู่ดีนะครับ chopper เนี่ย ราคาประมาณนี้นะแต่งสวยนะครับสัปดาห์นี้บอกเลยนะ รถมอเตอร์ไซค์ chopper 2คันนะครับเป็นรถ rare ไม่มีขายในเว็บนะครับก็ แต่งสวยมือใหม่ใครยังไม่มีเนี่ยแนะนำสาย chopper เลยเพราะว่ามีให้เก็บเยอะแยะเลยนะใครสายนี้มาเก็บได้เลยนะแต่งสวยมากแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะสองคันนี้ผมให้8เลยนะความน่าสนใจนะถูกด้วยนะครับคุ้มจริง <laughs> แล้วก็คันนี้นะคันนี้ผมให้7นะครับเพราะว่าบางคนยังดูแบบธรรมดาไปอะไรเงี้ยมันต้องสาย muscle นะถึงจะเก็บนะครับคันนี้แจ่มเลยนะ สำหรับสัปดาห์นี้รายการอัปเดตรถแรรถที่น่าสนใจรถฟรี ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวไลฟ์ต่อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองคันนี้ด้วยเลยนะนี่ จัดเลยนะ